เทปบันทึกภาพที่ท่านจะได้ชมต่อไปนี้ ได้บันทึกเรื่องราวบางตอนที่สำคัญ ในเหตุการณ์จริง ที่บ้านร่มเกล้า อำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลก ตั้งแต่วันที่ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2530 ถึงวันที่ 26 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2531 ภารกิจ ปฏิบัติการรบ ลาดตระเวนหาข่าว กวาดล้าง ทำลาย และซุ่มโจมตีกองกำลังต่างชาติ ที่รุกล้ำอธิปไตยเข้ามายึดผืนแผ่นดินของไทย บริเวณเนิน 1428 เทือกเขาภูสอยดาว เพื่อให้ข้อความสั้นต่อการบรรยาย และง่ายต่อการติดตามเรื่องราว จึงขอชี้แจงเกี่ยวกับการเรียกชื่อหน่วย และตำแหน่งบางตอนของเนื้อเรื่องดังนี้ หัวหน้าชุดควบคุมและประสานงานโครงการ 513 และผู้บัญชาการค่ายปักธงชัย จะใช้คำว่า ผู้บัญชาการค่ายปักธงชัย ชุดควบคุมและประสานงานโครงการ 513 ส่วนแยกที่ 18 จะใช้คำว่า ส่วนแยกที่ 18 ทหารสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว จะใช้คำว่า ทหารลาว ปีพุทธศักราชจะใช้เฉพาะลำดับของปี และอื่นๆตามความเหมาะสม
ทหารพรานเชี่ยวชาญการศึก เพิ่มศึกกล้าสู้ศัตรูร้ายเสียสละเลือดเนื้อและใจกาย มุ่งหมายคุ้มครองห้องแผ่นดิน สมรภูมินักรบผู้กล้า รบรุกในป่าเป็นอาจิน แค้นที่มันบันดาลสารชีวิต ที่น้องเราจนสิ้นวอดวาย ละคันไทยมุ่งฝึกรบ ให้เจนจบยุทธวิธีทั้งหลายไว้ประหารศัตรูที่ทำกาย ผู้ก่อการที่คิดร้ายต้องทำลายมัน ทหารพรานพร้อมสู้ไม่ถอย เราไม่ย่อยทั้งฝีมือและขวัญ เราไม่รุกบุกฆ่าฝ่าประจัน แข็งกว่าเพชรคือเรานั้นทหารพราน แม้ เป็นประชาชน เราทุกคนก็ยังเยี่ยมหา ญเที่ยวเล็บแข็งแกร่งเกินการไล่ประหารหมู่พานพ้นแผ่นดิน ขอ ปฏิญา จะรักชาติชาติศาสตร์ธรณี เลือดล้างด้วยเลือด เพื่อดินเพื่อแผ่นดินของไทย
สถานการณ์บ้านร่มเกล้าอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลก ตามที่ได้มีทหารลาวนำกำลังจำนวนหนึ่ง รุกล้ำอธิปไตยเข้ามาในเขตไทย แล้วยึดแผ่นดินบางส่วน พื้นที่บ้านร่มเกล้าอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลกเอาไว้ แล้วตั้งฐานที่มั่นไว้จำนวนมาก ทั่วบริเวณเนิน 1428 ใกล้ชายแดนไทยลาว อันเป็นพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพภาคที่ 3 ทหารลาวเหล่านั้น ยังได้อ้างสิทธิเหนือดินแดนไทยว่า พื้นที่จากหมู่บ้านร่มเกล้า ตั้งแต่ลำน้ำเหืองป่าหมันขึ้นไป รวมประมาณ 86 ตารางกิโลเมตร เป็นแผ่นดินของลาว ต่อมาเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2530 กำลังทหารลาวดังกล่าว ได้เผาทำลายรถแทรกเตอร์ที่สร้างทางอยู่ และเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2530 ทหารลาวจำนวนหนึ่งกองพันได้ยกกำลังเข้าตีฐานปฏิบัติการ ชุดควบคุมบ้านร่มเกล้า ของกรมทหารพรานที่ 34 แต่ไม่สำเร็จ สถานการณ์ทั่วไปเริ่มรุนแรงขึ้น สิ่งที่กองทัพภาคที่ 3 จะต้องทำก็คือ ขับไล่ทหารลาวออกจากเขตไทย แล้วยึดเนิน 1428 คืนให้ได้โดยเร็วที่สุด
และประสานงานโครงการ513
ไปต่างประเทศเราได้รับภารกิจ ที่มีความสำคัญ ในการที่จะต้องแสดงถึง บูรพาแห่งแผ่นดินประเทศไทย รุ่นเรา
และแผนการปฏิบัติได้เริ่มขึ้น โดยกองทัพภาคที่ 3 และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 3 ได้เปิดยุทธการสอยดาวเพื่อยึดเนิน 1428 คืน และได้ขอรับการสนับสนุนกำลังทหารพราน จากชุดควบคุมและประสานงานโครงการ 513 ค่ายปักธงชัย ในขั้นต้น จำนวน 1 บก.ควบคุม 5 กองร้อยทหารพรานจู่โจม และ 1 ฐานยิงสนับสนุน ต่อกองทัพบก เพื่อปฏิบัติภารกิจนี้ตลอดพื้นที่รอยต่อจังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดเลย ในกรณีนี้ กองทัพบกได้อนุมัติตามร้องขอ ชุดควบคุมและประสานงานโครงการ 513 จึงได้พิจารณามอบหมายภารกิจอันสำคัญนี้ ให้ชุดควบคุมและประสานงานโครงการ 513 ส่วนแยกที่ 18 ใช้ชื่อรหัสว่า พรานทมิฬเป็นหน่วยปฏิบัติ จากนั้น ได้จัดให้กำลังพล ทำการฝึกทบทวนการรบเป็นเวลา1 เดือนก่อนที่จะขึ้นไปปฏิบัติงานณบ้านร่มเกล้า ระหว่างวันที่ 22 ถึง 24 สิงหาคม 2530 ส่วนแยกที่ 18 ได้จัดเจ้าหน้าที่ไปประสานการปฏิบัติกับกองทัพภาคที่ 3 และตรวจภูมิประเทศในพื้นที่ ทั้งทางพื้นดินและทางอากาศ ในวันที่ 29 สิงหาคม 2530 บก.ส่วนแยกที่ 18 และส่วนล่วงหน้า ได้เดินทางเข้าพื้นที่ ในวันที่ 31 สิงหาคม 2530 กำลังส่วนใหญ่ รับการตรวจสภาพความพร้อมรบก่อนจะออกเดินทาง
การต่อเป้าหมายอปลทวน ในพื้นที่อำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลกอำเภอนาแห้วอำเภอด่านซ้ายอำเภอภูเรือจังหวัดเลย1 บก.ควบคุม1 5 กองร้อยทหารพรานจู่โจมพร้อมอาวุธยิงสนับสนุนตามความจำเป็น กด1 เดือนจึงเรียนมาเพื่อกรุณาพิจารณา พลโทสิริชีวพันธ์แม่ทัพกองทัพภาคที่ 3ผู้อำนวยการ ปราบปราม
เพื่อนนายทหาร เจ้าที่โครง น้องๆเพื่อนผู้ร่วมชีวิตตลอดจนท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
และในคืนวันที่ 31 สิงหาคม 2530 กำลังส่วนใหญ่ ได้เดินทางออกจากค่ายปักธงชัย เข้าสู่พื้นที่บ้านร่มเกล้าโดยรถรับจ้าง และถึงในเช้าวันที่ 1 กันยายน 2530 การปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ ส่วนแยกที่ 18 ได้ขึ้นการควบคุมทางยุทธการกับ ที่บังคับการทางยุทธวิธีกองพลทหารม้าที่ 1 เริ่มปฏิบัติตามแผน ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2530 เป็นต้นไป โดยรับผิดชอบในการกวาดล้างทำลายผลักดันทหารลาวทั่วพื้นที่บ้านร่มเกล้า แล้วยึดเนิน 1428 คืน ในช่วงวันที่ 1 และวันที่ 2 กันยายน 2530 กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 910 911 912 และ 963 ทำการแทรกซึมเข้าพื้นที่ หลังจากเข้าพื้นที่เรียบร้อยแล้ววันที่ 3 กันยายน 2530 กำลังพลของกองร้อยทหารพรานต่างๆ ส่วนหนึ่ง ดัดแปลงที่มั่นในที่ตั้ง กับบางส่วน
ฝั่งประเทศ
ออกลาดตระเวนหาข่าว สกัดกั้น กวาดล้าง ทำลาย และซุ่มโจมตีทหารลาวในพื้นที่รับผิดชอบ
ซึ่งเกิดจากการปะทะเมื่อเวลา
ในวันที่ 4 กันยายน 2530 ชุดลาดตระเวนของกองร้อยทหารพรานที่
7:30 เป็นกองร้อย 912
912 คือกองร้อยพระการ
ฝ่ายตรงข้าม
ได้ปะทะกับกำลังทหารลาวที่บริเวณ
เมื่อ
QV 088479 ทางทิศเหนือของเนิน 905 นานประมาณ 10 นาที จากการสำรวจพบรอยเลือดของฝ่ายตรงข้าม และกำลังดังกล่าวหลบหนีไปได้ บริเวณใกล้ที่ปะทะ มีที่ตั้งดัดแปลงเป็นหลุมบุคคล มีเพิงพัก 4 หลัง ฝ่ายเราได้รับบาดเจ็บ2 นาย จึงนำออกจากบริเวณปะทะ คือทหารพรานสมจิตมนอยู่พะเนา ถูกยิงบริเวณลำตัว แขน และขา อาการสาหัส
ไปตอนนี้ก็ สร้างสันเขาเลย
หมอไปหมอ พอเขายังกิโล
<coughs>
ขอไป
และอีกนายหนึ่งคือทหารพรานนิพนธ์สุพวงแก้วถูกยิงบริเวณลำตัวสะโพกหน้าท้องไส้ไหลอาการสาหัส
มา
เอาก็ได้เลยแอมหนีหน่อย
ปล่อย หัว
เอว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  เอวเอวเอว
อย่ามุงมากอย่ามุงมาก
เอาขึ้น
อย่ามุง
ขึ้นก่อนไรคันดู
ยกเยอะยกเยอะ
นี่เอาวาง
ระเบิดตกบนหลัง แทงไปแทงไปแทง นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
เอียงหน่อย
หัวลงหัว
ดูมันโดนอ่ะ
เดี๋ยวมันข้ามมาก่อนนะเบิ่มพี่เอิญ
และต่อจากนั้น ได้ทำการส่งกลับฉุกเฉินทางอากาศ นำคนเจ็บทั้งสอง ไปรักษาตัวที่ โรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดพิษณุโลกต่อไป ในการปฏิบัติ ภารกิจในภูมิประเทศที่ยากลำบาก ในระยะแรก ได้จัดให้มีการส่งเสบียงทางอากาศ ซึ่งงวดแรก เป็นวันที่ 7 กันยายน 2530 ในวันที่ 8 กันยายน 2530 ชุดลาดตระเวนของกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 910 เหยียบกับระเบิด 1 นาย ถูกสะเก็ดบริเวณเข่าทั้งสองข้าง และเสียชีวิตภายหลัง คือทหารพรานชาญอักษรชัย วันที่ 12 กันยายน 2530 เฮลิคอปเตอร์ ที่ส่งเสบียงให้กับกำลังพลในพื้นที่ประสบอุบัติเหตุตกที่ฐานปฏิบัติการอัศวิน กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 911 และเจ้าหน้าที่ชุดกู้เฮลิคอปเตอร์จากศูนย์การบินทหารบก ได้มาทำการกู้กลับไปได้เป็นที่เรียบร้อย ในวันที่ 27 กันยายน 2530 กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 963 ได้ปะทะกับฝ่ายตรงข้าม ฝ่ายเราบาดเจ็บหนึ่งนาย คือทหารพรานยินใจแม่น และในวันที่ 4 ตุลาคม 2530 ทหารลาวประมาณ 40 คน เข้าตีฐานปฏิบัติการ 10912 ด้วยเครื่องยิงลูกระเบิด ปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลัง ปืนเล็ก ที่บริเวณ QV 088459 ฝ่ายเราตอบโต้จนถอนตัวไปและเหยียบกับระเบิดสูญเสียจำนวนมาก วันที่ 7 ตุลาคม 2530 ชุดลาดตระเวนของกองร้อย 910 เหยียบกับระเบิดข้อเท้าซ้ายขาดหนึ่งนาย คือทหารพรานอุดรนิลพัฒน์
กระดิกได้ กระดิกนิ้วได้
ในระยะแรก เฮลิคอปเตอร์รับคนเจ็บ ยังสามารถเข้าสู่พื้นที่ได้ ในวันที่ 14 ตุลาคม 2530 ทหารลาวประมาณ 8-10 คน ยิงรบกวนฐานปฏิบัติการพระการ คือ 10912 นาน 10 นาที ฝ่ายเราตอบโต้ทหารลาวจึงถอนตัวไป และในวันที่ 26 ตุลาคม 2530 ทหารลาวประมาณ 30 คน เข้าตีฐานปฏิบัติการของกองร้อย 912 อีกครั้งหนึ่ง ด้วย RPG M79 และปืนอากานานประมาณ 40 นาที ฝ่ายเราบาดเจ็บ 3 นาย หลังจากนั้นผู้บัญชาการค่ายปักธงชัยและคณะได้เดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจ ให้โอวาท และ นำสิ่งของใช้ที่จำเป็นแก่กำลังพลไปมอบให้ที่ส่วนแยกที่ 18 บ้านร่มเกล้าด้วย
น่ามีความ ยินดีเป็นที่สุด ที่ได้พบปะพวกเรา มาแล้วมา การที่หน่วยต่างๆได้ร้องขอตลอดเวลา ผืนแผ่นดินแห่งนี้นั้น มีความภาคภูมิใจ พวกเรา โดยเหตุนี้ ทางหน่วยเหนือ นี่อะไรเนี่ย
และต่อมาหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก 315 ซึ่งปัจจุบันเปลี่ยนชื่อหน่วยเป็นส่วนโครงการ 315 พร้อมคณะและแม่ทัพภาคที่ 3 ได้เดินทางไปส่วนแยกที่ 18 เพื่อขอทราบสถานการณ์และมอบของขวัญให้กับกำลังพลของส่วนแยกที่ 18 ด้วย
ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เป็นการปกติครับ
จันทบุรีแถวแถวนานา
ในครั้งนี้ผู้บัญชาการค่ายปักธงชัย
สองกองร้อย สนับสนุน
ได้บรรยายสรุปถึงสถานการณ์ทั่วไป
ในการปราบผู้ก่อการร้ายท่านหัวหน้าส่วนแยกที่ 18
ให้ หัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก
บรรยายสรุปการลงพื้นที่ความต่างๆเมื่อคืน
315 และแม่ทัพภาคที่ 3 ได้ทราบ
ปรากฏเห็นว่าพื้นที่ที่มีปัญหา ระหว่างเรากับ สาธารณประชาชนเรานั้น มีระยะ กำลังพลที่ไม่เต็มอัตรานั้น กำลังพลต้องรับภาระ <coughs> หนักในการรายละเอียดหัวหน้าส่วนแยกที่18
และต่อจากนั้นหัวหน้าส่วนแยกที่ 18 ได้บรรยายรายละเอียดในการปฏิบัติของหน่วย ให้คณะได้ทราบด้วย
ฝ่ายเรานั้น สรุปได้เป็น3ประเภทด้วยกันคือกำลังของทหารประเทศลาวกำลังของทหารเวียดนามและกำลังของผู้ก่อการร้าย
ในวันที่ 31 ตุลาคม 2530 ส่วนแยกที่ 18 ได้วางแผนเตรียมการเข้าตีที่หมาย 2 ตามแผนทมินดง วันที่ 1 และวันที่ 2 พฤศจิกายน 2530 ได้เคลื่อนกำลังอาวุธยุทโธปกรณ์และเสบียงอาหารไปเพิ่มเติมให้กับหน่วยในพื้นที่
จับไล่นี่ไปเลย
ไล่นี้ไปเลย ที่ว่าของพวกเรา
ไปถึงที่แยกนั่นล้อจางนะล้อคู่นะ อาจารย์ฝ่ายเราเมื่อกี้นี้ก็มีอีกแล้วแต่ร้อยพระการ
ในวันที่ 3 พฤศจิกายน
มา สับระเบิด
2530 กำลังส่วนที่จะเข้าตี
ไม่ภาพความสูญเสียของฝ่ายตรงข้าม
ได้ประชุมวางแผนและแบ่งมอบหน้าที่ในการปฏิบัติ
ปลอดภัย สำหรับภารกิจของเรา
ที่ฐานสิงห์พยอง
ก็ ในวันพรุ่งนี้
คือกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 910 หลังจากเตรียมการประชุมและวางแผนเรียบร้อยแล้ว
หัวหน้าส่วนแยกก็ให้ขึ้นไปเคลียร์ใน 428
ได้ส่งกำลังเข้าวางตัวเตรียมปฏิบัติต่อที่หมาย
ส่วนที่หนึ่ง คือ 3 กำลังส่วนที่3คือฐานยิงหย่อนกำลัง ก็จะมีฐานยิง ราชาของเราและ910กับ963ก็จะเข้าที่หมาย2พอเข้าที่หมาย2ได้แล้ว ก็ให้911จัดมาอีกชุดหนึ่ง
ในวันที่ 4 พฤศจิกายน 2530 กำลังส่วนที่จะเข้าตีของร้อย910 911 963 เคลื่อนที่เข้าสู่ที่หมาย และในการเคลื่อนที่วันนั้นระหว่างทางเกิดฟ้าคะนองฝนตกหนัก กำลังพลเปียกฝน แน่นอน เมื่อเปียกฝน ความหนาวเหน็บย่อมเกิดขึ้น การเดินทางเข้าสู่ที่หมายเป็นไปด้วยความยากลำบากต้องไต่เถาวัลย์ลงหน้าผา เพื่อเดินทางขึ้นเขาอีกลูกหนึ่งไปสู่ที่หมาย ซึ่งตั้งอยู่บนยอดเนินที่สูงชัน แม้น้ำจะขุ่นพวกเราก็ต้องเตรียมเอาไว้ หลังจากฝนหยุด ได้ปรับรูปขบวนเข้าตีข้าศึก เมื่อใกล้ถึงเนิน 1428 คือที่หมาย2จุดที่จะทำการเข้าตีในวันนี้ กำลังพลที่จะเข้าตี ได้ปรับรูปขบวนเป็นหน้ากระดาน และในวันนี้ กำลังพลของค่ายปักธงชัย สามารถเข้าไปวางตัวห่างจากแนวคันคูติดต่อขอบฐานที่มั่นของทหารลาวห่างประมาณ 3-4 เมตรเท่านั้น การปะทะ ได้เริ่มขึ้น ฝ่ายทหารลาวได้ใช้ทั้งอาวุธ ปืนเล็ก อาวุธประจำหน่วย ปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลัง วตอ เครื่องยิงลูกระเบิด ปืนกล ยิงมายังฝ่ายที่กำลังพลของค่ายปักธงชัยวางตัวอยู่